เพื่อนๆคะ tulip ไปเจอคลิปฝรั่งเขาไปเที่ยวผับ แล้วก็ใช้พัดมีไฟ LED ค่ะ ดูจากท่าทางเนี่ยรู้เลยกระเทยเลี้ยง ตัวแม่มันๆสนั่นผับดูจากคลิปเนี่ยอลังการมากๆเลยนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าของจริงจะเป็นอย่างไร tulip จะสอยจาก
แล้ว
Shopee มารีวิวให้เพื่อนๆดูตามความเข้าใจของ tulip เหมือนเคยตัวแบงค์แดง
ค่า
เก้า ใบค่ะ แปดเก้าเก้าทางร้านก็แพ็คมาให้เป็นอย่างดีนะคะ
ท
นี่เขาแถมปลั๊กแล้วก็มีแถมที่เสียบมาให้ด้วยค่ะ ก่อนใช้งานเราก็ต้องชาร์จแบตกับตัวพัด แต่ไอตัวชาร์จแบตเนี่ยใหญ่อยู่นะ เวลาพัดเนี่ยจะหนักไหมอันนี้แถมรีโมทมาให้ด้วยค่ะ เลือกโหมด เลือกสีเลือกไฟเลือกระดับแสงไฟได้หมดเลยนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าของจริงเนี่ยใช้จะเป็นยังไงอ่ะเปิดสวิตช์อ้าไฟกระพริบกระพับแบบนี้เลยค่ะ แต่ไอตัวรีโมทเนี่ย tulip งงๆนะคะ ว่ามันจะแบบเลือกสีเลือกอะไรยังไงอะเหมือนรีโมทคอนโทรลน่ะมันไม่เสถียรกับตัวพัดสักเท่าไหร่ค่ะทุกคนตัวแบงค์แดงเก้าใบอะตีไปเลยเป็นพันรวมส่งได้เท่านี้ละค่ะ
คัด ได้
แต่เพื่อความตัวแม่ตัวมัมนะคะ เราจะต้องมีถึงแม้รีโมทมันจะไม่เสถียรก็ตามค่ะ
นี่
tulip ลองทำทุกวิถีทางแล้วค่ะทุกคนมันไม่ได้ สรุปนะคะ ทุกอย่างดีหมดยกเว้นรีโมทไม่เสถียรค่ะเกิดใครไม่ติดใจอะไรใดๆนะคะ
ถ้า
พิกัดลิงก์ bio หน้าโปรไฟล์และคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ค่ะ